เป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ เพียง ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศเวียดนาม เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมาก ผมคาดคะเนด้วยสายตานะผมว่านครโฮจิมินห์เนี่ย ใหญ่กว่ากรุงเทพนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ออกนอกโฮจิมินห์เท่าไหร่แต่ว่าเขามีสร้างเขาเรียกว่าเมืองใหม่นะครับ เห็นไหมฮะตึกรามบ้านช่องขึ้นเยอะมากเลยนะครับ อันนี้แค่เพียงชั่ว ห้าหก ปีที่ผ่านมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านไปดู แหล่งพักพิงอาศัยนะฮะเป็นเป็นคอนโดอีกแหล่งหนึ่งนะฮะ เวลาเข้าไปข้างในแล้วนะท่านมีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่โฮจิมินห์ที่ท่านเคยเห็นนะครับ เหมือนกับฮ่องกงเหมือนกับสิงคโปร์ไม่มีผิดนะครับเห็นไหมฮะถนนดีนะครับอย่างดีเลยไฮเวย์เขาสร้างเสร็จตั้งแต่จากไซ่ง่อนไปถึงฮานอยเรียบร้อยแล้วนะครับ speed เนี่ย limit แค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือสูงสุดก็คือร้อย ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่แค่ระยะเดียวฉะนั้นการขับขี่เนี่ย ค่อนข้างสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยนะครับท่าน นะถ้าท่านมองอยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยใครจะบอกว่านี่คือนครโฮจิมินห์ เมืองใหม่นะครับ ตอนแรกผมมาตรงบริเวณนี้นะผมก็ยัง นึกไม่ออกว่านี่เหรอเวียดนามนี่เหรอนครโฮจิมินห์ ตึกราฟ้านะเป็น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  compound ไปเลย นะฮะเป็นแหล่งที่พักอาศัยอย่างอย่างดีเลยของคนรวยนะครับ ที่นี่ ห้องหนึ่งนะฮะถ้าประมาณเจ็ดสิบตารางเมตร ตกประมาณหกล้านถึง แปดล้านบาทนะครับ ครับตอนนี้ท่านเชื่อหรือยังครับ ว่าเวียดนาม ในเชิงเศรษฐกิจนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ ถ้าผมไม่ถ่ายให้ท่านสมาชิกเห็นนะครับว่านี่คือ หนึ่งในคอมพาวหรือเมืองใหม่ของนครโฮจิมินห์นะครับ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่กำลังผุดขึ้นมา อันนี้พูดถึงเฉพาะ ในกรุงโฮจิมินห์นะฮะอันนี้เรายังไม่พูดถึงฮานอย แล้วก็เมืองใหญ่ๆต่างๆของประเทศเวียดนามด้วยอันนี้เฉพาะ กรุงโฮจิมินห์อย่างเดียว เห็นไหมครับ เวลาที่ท่านหลุดเข้าไปในบริเวณนี้ ท่านเคยคิดไว้ว่านี่คือนครโฮจิมินห์ นี่คือประเทศเวียดนามปัจจุบัน การขยายเศรษฐกิจของเขานี่ผมยอมรับเลยว่า ใหญ่มาก จำได้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วผมมาเนี่ยถนนหนทางแบบนี้ยังไม่มี ตึกรามบ้านช่องอย่างนี้ยังไม่เห็น เผลอพริบเดียวแค่นั้นเองนะฮะ แค่เงยหน้าขึ้นมามองเนี่ย ก็มาตกใจ เอ่อบริเวณนี้ก็ยังอยู่เป็นใจกลาง ของ นครโฮจิมินห์ฮะ ตึกรามบ้านช่องที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเวลานี้ ถ้าหลุดเข้าไปในบริเวณนี้เราก็นึกว่าเป็น เป็นเมืองนอกอะนะฮะไม่ใช่ประเทศเวียดนามอีกแล้วนะครับ นะฮะเห็นไหมเห็นไหมฮะยี่ห้อรถ เบนเล่นะครับ เออตอนตอนนี้เราเราจะลอดใต้อุโมงค์นะครับ อุโมงค์นี้เพื่อจะไปถึงไฮเวย์ไปฮานอยนะฮะไป ขึ้นเหนือนะครับ เป็นอุโมงค์แรกของ นครโฮจิมินห์